ไฮไฮไฮ วันนี้ก็พอดีเลื่อน feed ไปครับ เจอนี่ครับบอท Open Core ของ อาร์ โอ จี จี ที ครับ กำลังง่วนกับการแก้ไขครับ ตอนนี้อัพตัวกันบอทมาแล้วครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกเพจหนึ่งครับ นี่ครับ ขอบคุณที่อุดหนุนครับ คืนตังเลยครับ ก็ เราก็จะมาพิสูจน์ครับว่าบอทมันน้อยลงจริงหรือเปล่าครับ หลังจากอัพ anti-cheat ตัวใหม่ครับ เอาละครับด้วยความที่มี ไอ ดี สอง ไอ ดี ครับ เราก็มานี่ครับในเซิร์ฟทอก่อนเลยเซิร์ฟนี้ คนก็น้อยลงมากมายครับ บางตามากครับ เอาละครับมา map จะพาทัวร์กันสี่ map ครับ map แรกครับ map ยอดนิยมครับสตรอเบอรี่ของงูเขียวครับ หรือข้างย่อนครับ ดูครับมีไหม ไม่มีครับ เก็บสตอสบายเลยครับสำหรับ ตัวเด็กที่จะอยากจะฟาร์มครับนี่ครับสตอหล่นมากมายสบายแล้วครับ ถึงจะราคาลงก็ตามครับ มันเป็นไปตามครรลองของมันครับ น่าจะทำมาตั้งนานแล้วครับ โอ้ นี่ครับทอครับสตรอเบอรี่ไม่มีเลยครับ ไม่ไม่มีบอทเลย เอาละครับไป map ต่อไปดีกว่าโอ้ละครับอยู่ในทางด้านของ map งูดำครับ map สำหรับเวลเจ็ดสิบ ก็เงียบกริบครับ map นี้ชอบบอทชอบมาหาการ์ดครับ ก็ ลงสบายครับไม่มีเหมือนกัน เพราะว่าคนเลิกเล่นหมดแล้วด้วยมั้ง แต่ตอนนี้ M ขึ้นแล้วด้วย ตัวกันบอทมาก็อันนี้คนไหมเนี่ย น่าจะคนเนาะ เราตีเป็นคนก่อนเรามองโลกในแง่ดีครับ เอาครับไป map ต่อไปกันเลยดีกว่า น่าจะไม่มีโอ้โหมอนเยอะขนาดนี้ map ต่อไปครับนี่ครับเปโกเปโกโอ้โห มอนเพียบไม่เคยเห็นขนาดนี้ พวกเองได้อยู่สุขสบายนะเปโกนะไม่มีใครมารบกวนแล้วนะ ให้มันเป็นตาม ทำนองคองธรรมของมันครับ อืม ให้ คนเล่นได้เล่นจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าอะไรไม่รู้ โอเคเปโกเปโกก็ผ่านครับสำหรับเซิร์ฟทอเอาละครับ map โคตรบอท ไม่ว่าบอทแสงแตกไม่แสงแตกก็อุ้ย <laughs> มีตัวหนึ่งว่ะ มีหลงมา อืม ไม่เป็นไรครับหนึ่งตัว ตีวิงตีวิงแต่เยอะครับมอนเยอะสามารถตีได้ครับ คนธรรมดาสามารถเล่นได้ โอเค ผ่านครับสลีปเปอร์ครับ นี่โฮมุนแสงแตก ยังมีตี้มีอะไรเรื่อยๆ หรือเปล่าไม่มีตี้ <laughs> คนไม่มี เอาละครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูในเซิร์ฟ Chaos กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ เอาละครับ มาทางด้านของ Chaos ครับ อันนี้คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ก็ยังมีเหลืองๆอยู่แต่ว่า อาจจะเป็น เราว่าคิดว่าเป็นเด็กใหม่เก็บเวลก็ได้ครับ มีบ้างประปรายครับ แต่ก็ไม่หนาแน่นเท่าเหมือนเดิมครับ ไม่งั้นไม่มีที่ยืนเลยครับ แล้วของก็หล่นเต็มพื้นเลย อันนี้ก็โอเคอยู่ครับ มีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็โอเคอยู่ ยังพอเล่นได้ เอาละครับ ไป map ต่อไปดีกว่า map งูดำ เอาละครับ โผล่มาทางด้านของ map งูดำก็ โอเคอยู่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ยมอนเยอะมาก งูดำผ่านครับ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป เอาละครับ มา map เปโกครับอืม ไม่มีเสียงกิ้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 งให้รำคาญหูแล้วครับ ไม่งั้นโอ้โห กิ้ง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 ทั้งวัน โอเคยังพอ map เปโกนี่แทบไม่มีเลยนะ หายไปเลย โอเคยังดี ได้มีโอกาสได้มาฟาร์มกันเล่นกันนะโอ้ดูเลย พวกเจ้าได้มีอิสระแล้วเจ้าเปโกะ <laughs> แกนเปโกะทั้งหลาย พวกเจ้าได้อยู่อย่างสงบสุขแล้วนะ <laughs> ดีใจด้วย อุ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย <laughs> Magic Dancer <laughs> อะไรเนี่ย Magic Dancer มีพวก ตัวเด็กอะเราเราถือว่าเป็นตัวเด็กไม่ได้มาเก็บอะไร ไม่ได้ นี่น่าจะยืนดูดกันเนาะ เอาละครับ มาถึง map highlight ครับ map ของ Sleeper ครับ จูโน่ฟิลครับ ไม่มี บางมาก ปกติต้องกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็วิ่งกิ้งกิ้งกิ้งฟิลกิ้งกิ้งฟิลเงียบกริบ โอ้ ดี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  จะรออะไรล่ะครับ ตบมือให้กับ จี จี ที หน่อย มีบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไม่ได้หนาแบบโอ้ น่าเกลียดเกิน มีคนตีทิ้งไว้ครับ น่าจะเป็นบอทแหละ เพราะคนคงไม่มาเก็บที่นี่หรอก <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากเอาไว้ครับ ต้องชื่นชมครับ ว่าด่าไว้เยอะแล้ว <laughs> น่าจะทำตั้งนานแล้วครับ น่าจะทำตั้งแต่ก่อนเปิดอ่ะ ขอพูดซะหน่อยครับ ยังไงก็กลับมาเล่นนี่มีกิ้งกิ้งกิ้งน่าจะใช่ครับ มันมีได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบโอ้ ไม่ไหวเลยครับ ไม่ได้เล่นเลย น่าเกลียดมาก อันนี้ก็โอเคอยู่ ยังไงก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่เลิกไปแล้ว อยากจะกลับมาเล่นคนนี้น่าจะใช่ ชัวร์ <laughs> ชัวร์แสงแตกขนาดนี้ ปิดแชทด้วยมั้งเนี่ย ปิดแชท พิมพ์ไม่ได้ พิมพ์กันนายอ้าวไม่ขึ้นสงสัยจะปิดแชทครับ โอเคครับยังไงก็ ใครอยากจะกลับมาเล่นก็ตัดสินใจได้ครับเพราะว่าตอนนี้บอทก็น้อยลงแล้ว ปัญหาหลักครับตอนนี้ M ก็ขึ้นแล้ว ก็เหลือแค่อัพ patch ครับเดือนหน้าก็น่าจะอัพแล้วครับเพราะว่าสัญญาไว้ครับ ไม่ได้อัพ patch แต่ก็มีคอนเทนต์ให้เล่นอยู่ครับ หวังว่าจะกลับมาเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะไม่ได้ซีเรียสมากครับ สนุกสนานกันไป ตอนนี้บอทหายแล้วก็ มันก็ดีขึ้นแล้วครับ ยังไงก็ตบมือให้ จี จี ที อีกครั้งครับก่อนไปครับเดี๋ยวจะมารายงานใหม่ครับตอนนี้ก็ ดีขึ้นครับรู้สึกดีครับไม่มีบอท ยังไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดี ครับผม